Before sleep, we will be here to support you every day.
สวัสดีครับทุกคน เคยคิดเล่นๆไหมครับว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ย้อนเวลากลับไปเจอตัวเองในวัยเด็ก เราอยากจะไปเจอเขาไหม แล้วถ้าเจอกันจริงๆ เราอยากจะบอกอะไรกับเด็กคนนั้น ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับ คุณกำลังยืนอยู่หน้าบ้านเก่าของคุณ บ้านที่เคยเป็นเหมือนโลกทั้งใบของคุณตอนนั้น แล้วคุณก็ค่อยๆเดินเข้ามาในห้องนอนเก่าที่เต็มไปด้วยโปสเตอร์ศิลปินที่คุณชอบ ของเล่นที่กองอยู่บนพื้น และหนังสือการ์ตูนที่อ่านจนปกพัง แล้วคุณก็เห็นเด็กคนนั้นที่กำลังนั่งทำการบ้านอยู่บนโต๊ะตัวเดิม นั่นคือคุณ คุณในวัยเด็ก ในวัยที่ยังไร้เดียงสา คุณจะเดินเข้าไปทักทายเขาไหม จะบอกอะไรกับเขาดี จะบอกว่าโตขึ้นเราจะเป็นคนแบบไหน จะเล่าถึงเรื่องราวในอนาคตให้เขาฟัง ทั้งเรื่องที่สำเร็จและเรื่องที่ล้มเหลว บางทีคุณอาจจะแค่อยากจะเดินเข้าไปกอดเขาเบาๆ แล้วบอกเขาว่าไม่เป็นไรนะ บอกเขาว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี บอกเขาว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ถ้าเราบอกเขาไปหมดทุกอย่าง เขาจะยังเติบโตมาเป็นเราในวันนี้ไหม แล้วเรื่องความผิดหวังหรือบาดแผลที่เคยเจ็บปวด เราควรจะบอกเขาหรือปล่อยให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง การได้มองเห็นตัวเองในอดีต มันทำให้เราได้กลับไปเห็นความฝันที่เราเคยมี ความสดใสที่เราเคยเป็น และความผิดหวังที่เราเคยเจอ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราอยากจะบอกตัวเองในวัยเด็ก มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกตัวเองในวันนี้ก็ได้
เอาละครับ หลังจากที่เรายืนมองตัวเองในวัยเด็กอยู่สักพัก ความรู้สึกท่วมท้นมันคงถาโถมเข้ามาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ แล้วคำถามที่ยากที่สุดก็คือ เราจะเริ่มประโยคแรกกับเขายังไงดี ผมว่านะสำหรับหลายๆ คน สิ่งแรกที่เราอยากจะทำอาจจะไม่ใช่การเตือนเรื่องอนาคต หรือการบอกเล่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นการเดินเข้าไปดูสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในตอนนั้น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเด็กคนนั้นกำลังวาดรูปอย่างสนุกสนานอยู่ในสมุดวาดเขียน ต่อให้เส้นมันจะเบี้ยวเบี้ยว สีมันจะเลอะเทอะไปบ้าง คุณจะเดินเข้าไปบอกเขาสั้นๆไหมครับว่า วาดสวยจัง วาดต่อไปเรื่อยๆเลยนะ หรือถ้าเขาคนนั้นกำลังซ้อมกีฬาที่เขารักอยู่หลังบ้าน แม้ว่าเขาจะยังไม่เก่งกาจอะไรเลย คุณจะเข้าไปตบไหล่เขาเบาๆ แล้วบอกว่า เฮ้ แค่ได้วิ่งตามสิ่งที่ชอบเนี่ย มันก็สุดยอดแล้วนะเว้ย ผมเชื่อว่าลึกๆแล้ว สิ่งที่เราอยากจะบอกตัวเองในวัยเด็กมากที่สุด อาจจะเป็นการยอมรับในสิ่งที่เขารักและเป็นอยู่ เพราะในโลกของความเป็นจริงตอนนั้น มันอาจจะมีเสียงรอบข้างมากมายที่คอยบอกเขาว่า โตขึ้นจะเป็นอะไร ทำแบบนี้มันไร้สาระ ไปตั้งใจเรียนดีกว่าไหม เสียงเหล่านี้อาจจะบั่นทอนความฝันเล็กๆ ของเขาโดยไม่รู้ตัว เราในฐานะคนที่เดินทางผ่านมาแล้ว เราคือหลักฐานที่มีชีวิตว่า สิ่งที่เขาทำในวันนั้นมันไม่ได้สูญเปล่าเลย การ์ตูนที่เขาอ่านจนจำได้ทุกช็อต มันอาจจะกลายเป็นจินตนาการที่ทำให้เราเป็นคนสร้างสรรค์ในวันนี้ เกมที่เขาเล่นกับเพื่อนจนมืดค่ำ มันอาจจะสอนให้เราได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม และมิตรภาพที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ บางทีเราอาจจะแค่อยากกลับไปบอกเด็กคนนั้นว่า สิ่งที่นายกำลังหลงไหลอยู่น่ะ มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลยนะ มันคือส่วนหนึ่งที่จะประกอบสร้างตัวตนนายในอนาคต เพราะฉะนั้นรักมันให้เต็มที่ สนุกกับมันให้สุดๆไปเลย ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมองยังไง เพราะคนที่เข้าใจนายที่สุด ก็คือตัวนายเองในอนาคตไงล่ะ การได้กลับไปให้กำลังใจตัวเองในเรื่องเล็ก ๆ เหล่านี้ มันอาจจะเป็นเหมือนการกลับไปเติมเชื้อไฟให้กับตัวเราในปัจจุบัน ให้เราหันกลับมาถามตัวเองว่า เอ๊ะ แล้วความฝัน ความชอบของเราในวันนี้ล่ะ เรายังดูแลมันดีอยู่หรือเปล่า
หลังจากที่เราได้กลับไปเติมเต็มความฝัน และให้กำลังใจตัวเองในวัยเด็กแล้ว มันก็มีอีกด้านหนึ่งของเหรียญที่ผมว่าเราทุกคนต้องคิดถึงเหมือนกัน นั่นก็คือความผิดพลาด และความเจ็บปวดที่เราเคยผ่านมาครับ พอพูดถึงเรื่องนี้ ผมว่าเราคงแบ่งเป็นสองเสียงในหัวเลยใช่ไหมครับ เสียงแรกคือเสียงที่อยากจะปกป้องเด็กคนนั้นสุดชีวิต เราอยากจะกระซิบข้างหูเขาเบาๆว่า เพื่อนคนนั้นน่ะ อย่าไปไว้ใจเขาทั้งหมดนะ เรื่องวันนั้นอย่าตัดสินใจทำแบบนั้นเด็ดขาดเลย หรือความรักครั้งแรกมันจะเจ็บปวดมากนะ เตรียมใจไว้หน่อย เราอยากจะสร้างเกราะกำบังให้เขาทุกอย่าง เพราะเราไม่อยากให้เขาต้องมาเจอความเสียใจเหมือนที่เราเคยเจอ แต่มันก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในใจเบาๆครับ แล้วถ้าเขาไม่เจอเรื่องพวกนั้น เขาจะเติบโตมาเป็นเราในวันนี้ได้ยังไง ไอ้ความผิดพลาดที่น่าอายในวันนั้น มันสอนให้เรารู้จักคำว่าการให้อภัย ทั้งการให้อภัยคนอื่น และที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัยตัวเอง การโดนหักหลังจากเพื่อนสนิท มันทำให้เราเรียนรู้ที่จะมองคนให้ลึกซึ้งกว่าเดิม และเห็นคุณค่าของมิตรภาพที่แท้จริง ความล้มเหลวที่เคยทำให้เราหมดหวัง มันกลับเป็นแรงผลักดันที่แข็งแรงที่สุด ที่สอนให้เรารู้จักวิธีลุกขึ้นยืนใหม่ด้วยขาของตัวเอง บาดแผลเหล่านั้น ถึงแม้มันจะทิ้งรอยแผลเป็นไว้ แต่รอยแผลเป็นเนี่ยแหละครับ ที่ย้ำเตือนว่าเราเคยผ่านอะไรมาบ้าง และเราก็รอดมาได้ทุกครั้ง มันหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น เป็นคนที่เข้าใจโลกมากขึ้น บางทีสิ่งที่เราควรบอกตัวเองในวัยเด็ก อาจจะไม่ใช่การห้ามไม่ให้เขาเจ็บปวด แต่เป็นการเดินเข้าไปกอดเขาแน่น ๆ ในตอนที่เขากำลังอ่อนแอที่สุด แล้วบอกกับเขาว่า เดี๋ยวมันจะมีวันที่นายรู้สึกว่า โลกทั้งใบมันพังทลายลง นายจะร้องไห้ จะเสียใจ และนั่นไม่เป็นไรเลยนะ ขอแค่อย่างเดียว อย่าหยุดเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะไม่ว่าจะล้มอีกกี่ครั้ง นายจะลุกขึ้นมายืนได้เสมอ ฉันคนนี้คือหลักฐานยืนยันว่านายผ่านมันไปได้แน่นอน การยอมรับความเจ็บปวดในอดีตได้ มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราปล่อยวางเรื่องราวแย่ๆในปัจจุบันได้เหมือนกันนะครับ
เราเดินทางย้อนเวลากลับไปคุยกับตัวเองในวัยเด็ก เราได้ให้กำลังใจเขาในเรื่องความฝัน เราได้กอดเขาในวันที่เขาต้องเจ็บปวด และตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วครับ ก่อนเราจะต้องกลับมาสู่โลกปัจจุบัน ถ้ามีโอกาสพูดกับเขาได้แค่ประโยคเดียว ประโยคสุดท้ายจริง ๆ เราจะพูดว่าอะไรสำหรับผมนะ ผมว่าผมจะไม่บอกใบ้เรื่องอนาคต ไม่เตือนเรื่องความผิดพลาด และไม่เล่าเรื่องความสำเร็จใด ๆ ทั้งนั้น ผมอาจจะแค่ย่อตัวลงไปให้สายตาเราตรงกัน มองเข้าไปในแววตาที่ยังสดใสคู่นั้น และพูดกับเขาด้วยความรู้สึกจากใจจริงว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เคยกล้าฝัน ขอบคุณที่เคยล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ขอบคุณที่อดทนผ่านเรื่องราวต่างๆ มาได้ ขอบคุณที่เป็นเธอในวันนั้น จนทำให้มีฉันในวันนี้ เพราะสุดท้ายแล้วการเดินทางครั้งนี้ มันอาจจะไม่ได้มีความหมายแค่การกลับไปแก้ไข หรือเปลี่ยนแปลงอดีตเลยครับ แต่มันคือการกลับไปทำความเข้าใจ และยอมรับทุกอย่างที่ประกอบรวมกันขึ้นมาเป็นตัวเรา และที่สำคัญที่สุด ข้อความทั้งหมดที่เราอยากจะบอกกับเด็กคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นไม่เป็นไรนะทำในสิ่งที่รักต่อไปเถอะ หรือเธอเก่งมากๆแล้ว บางทีคนที่ต้องการจะได้ยินคำพูดเหล่านี้มากที่สุด อาจจะไม่ใช่เขาในอดีตนะครับ แต่เป็นเราในตอนนี้ต่างหาก เราเองในวันนี้ที่อาจจะกำลังเหนื่อย ที่อาจจะกำลังหลงทาง ที่อาจจะกำลังสงสัยในคุณค่าของตัวเอง การได้กลับไปมองเห็นความสดใสและความเข้มแข็งของตัวเองในวัยเด็ก มันคือการย้ำเตือนว่า เฮ้ย เราเคยมีพลังขนาดนั้นอยู่ในตัวนะ และพลังนั้นมันไม่เคยหายไปไหนเลยจริง ๆ วันนี้ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆสักพักนะครับ แล้วลองถามตัวเองดูว่า ถ้าเด็กคนนั้นที่อยู่ในตัวคุณ มองเห็นคุณในตอนนี้ เขาจะรู้สึกยังไง และคุณอยากจะบอกอะไรกับเขาสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางย้อนเวลากลับไปด้วยกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือถ้าได้ย้อนเวลาไปจริง ๆ อยากจะบอกอะไรกับตัวเอง ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ผมรออ่านอยู่นะ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้อย่าลืมใจดีกับตัวเองมากๆนะครับ สวัสดีครับ
Before sleep, we will be here to support you every day.